เป้าหมายของเราคืออย่างเดียวคือเราต้องขึ้นทีสองแต่ถ้าทำไม่ได้ ถ้าปลุกแฟนบอลไม่ได้ แฟนบอลเข้ามาดูก็ไม่ได้ happy ไม่ได้สนุก ไม่ได้มีความสวยงาม ไม่มีความตื่นตาตื่นใจ ผมรับผิดชอบเองครับ ผมก็คงจะ รับผิดชอบครับกับหน้าที่ของตัวเองให้มัน ให้มันดีที่สุด แล้วก็ มีอะไร ก็คุยกันแบบลูกผู้ชาย คุยกับนักบอลทุกคน ไม่มีลับหลัง ลับหลังแบบไหนต่อหน้ายังไงเป็นแบบนั้น ผมไม่ได้เก่ง ในเรื่องของแท็กติก ในเรื่องของความรู้แต่ถ้าผมเห็นอะไรที่มันรู้สึกว่าว่ามันยังเป็นจุดอ่อนของเราอยู่นะ ไม่ว่าจะเป็นในสนามหรือว่าเรื่องของนอกสนาม หรือว่าเรื่องวินัย ของทั้งตัวผมเองตัวของโค้ชตัวของนักเตะทุกคน ผมจะถามกับโค้ช ผมจะแชร์กับนักฟุตบอล เพราะผมรู้ว่าเราเป็นทีมเล็ก เราไม่ได้เป็นทีมอาชีพที่จะเอาไปเปรียบเทียบกับทีมใหญ่ๆที่มีเงินเยอะๆรวยๆได้ เงินทุกบาททุกตังค์ที่ พี่ๆสปอนเซอร์ทุกคนกรุณาให้ผมมา ผมต้องใช้เหมือนเป็นเงินของผม ผมต้องให้มันเกิดคุ้มค่าที่สุดทุกบาททุกสตางค์ ผมไม่สามารถจะใช้เงินโง่ๆได้ เพราะผมรู้ว่าเงินมันมีค่า และผมรู้ว่าโอกาสที่เราได้รับมาในครั้งนี้ มันสำคัญอย่าง อย่างที่ท่านดอกเตอร์กสมพูดนะครับ ขอนแก่นยูเป็นทีมที่ดี ขอนแก่นมอดินแดงเราก็รัก แต่เราลองนึกภาพสิครับ ลองนึกภาพว่าถ้านักเตะทุกคนของเราสามารถพาทีมทีมนี้ขึ้นไปเจอกับขอนแก่นยูได้ในฤดูกาลหน้า คิดว่าคนขอนแก่นจะตื่นขนาดไหน คิดว่าพ่อค้าแม่ค้าจะขายเงินได้ขายของได้มากขึ้นอีกขนาดไหน คิดว่าจะเกิดการหมุนเวียนหรือว่าสิ่งต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นตามมาจากสิ่งที่ทุกคนเหนื่อย เหนื่อยให้มากขึ้นกว่าเดิมกว่าทุกๆปีที่ตั้งแต่ทุกคนซ้อมบอลมาตั้งแต่เกิดมาให้มันเป็นฟอร์มที่ดีที่สุดตั้งแต่พวกเราเคยเล่นบอลมา เราอยู่ที่ทีสามนี้มานานเกินไปครับ ผมคิดว่า แน่นอนถ้าเกิดว่ามันไม่ได้เป็นไปตามเป้า ไม่ต้องห่วงฮะผมนี่แหละจะเป็นคนแรกเลยครับที่รับผิดชอบ ทีมนี้ดีอยู่แล้วครับ มีรากฐานที่ดีอยู่แล้ว แต่เพื่อน ทำไมผมถึงบอกเนทกูต้องการมึง กูต้องการให้มึงแข็งแรงกว่านี้คิง นักเตะทุกๆคนเฮ้ยพวกเราต้องรวมกันเป็นหนึ่งนะเพราะถ้าพวกเราแบ่งแยกถ้าพวกเราไม่เต็มที่พวกเราไม่เหนื่อยขึ้นกว่าเดิม ด็อกเตอร์จะหมดเงินไปเรื่อยๆเหนื่อยมายี่สิบปีแล้วครับ ปีนี้เป็นปีที่ผมเห็นพี่อดิวผมเห็นโรงเรียนวรภา ผมเห็นบอดี้โกผมเห็นบีจี ผมเห็นเมืองไทยทุกคนมาช่วยกันทั้งเก่าและใหม่ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่สามารถจุดติดได้ไม่สามารถทำให้คนขอนแก่นตื่นตัวได้อุดหนุนเสื้อของเราเองได้หรือแม้กระทั่งค่าตั๋ว หกสิบบาท ค่าเบียร์ยังแพงกว่าเลยครับ สโมสรเราไม่มีทางที่จะโตแล้วก็ยั่งยืนได้แน่นอนครับ ถ้าเราหวังพึ่งแต่เออผมต้องไปเป็นสส ผมต้องกำลังจะเลือกตั้งผมถึงมามีเงินมาหมุนเวียนมาดูแลทุกคนมามีเงินอัดฉีดทุกคน ถ้าผมเลือกตั้งไปแล้วผมแพ้ผมก็หาย ผมก็จบ แต่ถ้าเกิดว่าเราเล่น จนคนดูที่ด็อกเตอร์บอกว่าอยู่เคียงข้างด็อกเตอร์มาตลอดแล้วเห็นว่าเฮ้ยพวกมึงแม่งทุ่มเทจริงๆว่ะ โค้ชออดแม่งใส่เต็มที่ที่โค้ชออดมีที่โค้ชออดจะคิดได้ สิ่งที่เด่นอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูกโต้กลับเร็วเรื่องความแข็งแรงความใจสู้ความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของคนอีสานของเด็กขอนแก่นรักษามันไว้นักเตะใหม่ที่เข้ามาเติมในสิ่งที่มันแตกต่างให้บอลยืดหยุ่นได้เจอกับสนามที่ดีเราบิ้วบอลได้เจอกับสนามที่แย่ฝนตกน้ำท่วมเราแม่งยังเล่นโต้กลับเร็วได้ ผมคิดว่าอันนั้นถึงจะมีโอกาสที่ทำให้เราสร้างประวัติศาสตร์ได้ แต่แน่นอนครับ ผมอยากจะเป็นผมอยากได้ความรักจากทั้งแฟนบอลผมอยากให้นักบอลโคตรรัก เพราะผมโคตรรักพวกคุณเลย แต่ในสิ่งที่ผมต้องพูดไปและผมจำเป็นต้องพูดเราต้องอยู่ด้วยกันอีกเกือบปี และสิ่งที่ผมต้องพูดเป็นสิ่งที่มันจะไม่ถูกหูพวกคุณแน่เพราะพวกคุณจะเหนื่อยขึ้น พวกคุณต้องวิ่งให้มากขึ้นสมาร์ทเล่นบอลดีอยู่แล้วเชิงบอลดีอยู่แล้ว แต่กูต้องการให้มึงเร็วขึ้น ผมต้องการพวกคุณทุกคนมากกว่านี้เพราะผมรู้ว่าถ้า ถ้าเราห่วย ถ้าเราเล่นแล้วเราก็ดึงดูดใจแฟนบอลไม่ได้ ผมเห็นพวกคุณเรียกด็อกเตอร์ว่าพ่อ ผมเห็นเรียกด็อกเตอร์เห็นท่านรองท่านอดีตผู้ว่าว่าพ่อ คนเราจะเรียกคนหนึ่งว่าพ่อได้เนี่ย มันต้องมีค่ามากขนาดไหนฮะ มันต้องยิ่งใหญ่มากขนาดไหนหรือเป็นเพียงแค่คำพูด เวลาผมคุยกับสตาฟโค้ชทุกคนแม้กระทั่งโค้ชออดเองผมอยากจะตอบแทนบุญคุณของด็อกเตอร์ผมรักด็อกเตอร์ที่เชื่อมั่นผม แต่สิ่งที่พวกเรารักท่านหรือสิ่งที่พวกเราเชื่อมั่นเอาแล้วเรามารวมกันในวันนี้ มันต้องแลกด้วยเหงื่อ พวกเราต้องเหนื่อยพวกเราต้องเจ็บครับทั้งใจทั้งกาย แต่ว่า เราถึงจะมีลุ้นครับเพราะอย่างที่ทุกคนรู้ เราไม่ใช่เป็นทีมเงินถุงเงินถังแล้วทุกบาททุกสตางค์ที่เราต้องใช้ มันต้องเกิดคุณค่าจริงๆขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนขอบคุณพี่ๆสปอนเซอร์ทุกคนจริงๆนะครับ ใจผมถ้าผมรวยผมอยากจะออกค่าโรงแรมค่าที่พักค่าเดินทางให้ทุกคน แต่ผมไม่ไหวผมต้องเก็บสิ่งเหล่านั้นเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นค่ายางยืดของนักฟุตบอลค่าน้ำแข็งค่าต่างๆนานาแม้กระทั่งเงินที่ด็อกเตอร์ก็ยัง support พวกเราอยู่ ผมจำเป็นต้องให้มันเกิด ผลที่มันคุ้มค่าที่สุด แต่ถ้าพวกเราทำสำเร็จน้องๆแม้กระทั่งอาจารย์ทุกๆท่านครับ ยู สิบสอง ยู สิบห้า ยู สิบหก ยู สิบแปด น้องๆน้องๆจะเป็นจุดเริ่มต้นที่จะทำให้สนามซ้อมที่เนี่ยที่พวกเราซ้อมกันอยู่ทุกวันมันเรียบ เด็กๆที่จะขึ้นมาจากรุ่นต่อรุ่นจะได้จากสิ่งที่น้องๆได้ ใช่ทุกคนทำเพื่อตัวเอง อยากจะมีความฝันทำความฝันให้สำเร็จหรือบางคนอาจจะอยากอยู่ไปวันๆก็ตาม แต่ผมอยากให้ทุกคนเข้าใจว่าฤดูกาลนี้ ถ้าเราทำสำเร็จมันจะเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญให้กับคนในจังหวัดเรา ให้กับตัวของเราเองรวมถึงอนาคตของสโมสรสโมสรนี้ที่อยู่มากำลังจะยี่สิบปีพอดี สโมสรที่ไม่เคยใช้เงินสีเทาสโมสรที่ไม่เคยได้เงินอะไรพิเศษมาจากการ การเมืองมีแต่เงินที่ทุกคนมาช่วยกันอย่างสุจริตและทำงานแบบโคตรเหนื่อยแต่เพราะเขาเชื่อในตัวพวกเราเขาถึงเอามาสนับสนุนดังนั้นผมถึงรู้สึกว่ามันมีค่าฮะ เคยเวลาเราเคยทำบุญพระป่าไหมฮะ คนมีพันล้าน ให้หมื่นหนึ่งกับคนมีห้าบาทแล้วให้ห้าบาทมันไม่เหมือนกันนะฮะ ดังนั้นผมถึงพยายามย้ำกับทุกๆคน ว่าเฮ้ย จุดที่เรากำลังอยู่ตอนเนี้ย มันเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ ผมรู้ว่าเราเหนื่อยแต่เราจะต้องเหนื่อยมากกว่านี้ เราอุ่นเครื่องเราแพ้เราเซ็งแล้วเราคุยกัน ต่อให้เราชนะ ผมก็จะคุยกันอยู่ดี มันจะไม่มีแมตช์ไหนเลยฮะที่เราจะไม่คุยกันแล้วเราจะไม่แก้ไขเพราะว่า เราจะไม่เป็นน้ำเต็มแก้วเด็ดขาดเราต้องพยายามแก้แล้วก็เติมในสิ่งที่เราขาดด้วยความจริงใจ ดังนั้นผมรู้ว่าโค้ชออดต้องกดดันมาก ผมรู้ว่าโค้ชทุกคนกดดันและผมรู้นะนักฟุตบอลจะต้องเหนื่อยขึ้น แต่นั่นคือหน้าที่ของพวกเรา สุดท้ายแล้วเพื่อน จะได้ขึ้นชั้นทีสองไหมจะได้ไปเพย์ออฟไหม มันเป็นกีฬามันมีแพ้มีชนะ เราไม่มีเงินซื้อกรรมการหรอกเพื่อน เราทำได้แค่เล่น สู้ให้มันสุดตีนสุดใจที่เราจะทำได้สุดท้ายแล้วแฟนบอลจะเห็นเอง แล้วตอนนั้น ถ้ามันห่วยถ้ามันแย่ ผมไปเอง ผมรับผิดชอบเอง แต่ตอนนี้ ทำให้เต็มที่ใส่กันให้เต็มที่ เลิก พวกใหม่พวกเก่า ความคิดเดิมๆหรืออะไรก็ตามแต่ ถ้าเกิดมึงเจ็บกูจะเจ็บกับมึง มึงเหนื่อยกูเหนื่อยอยู่เหมือนกัน ในระหว่างที่เราเหนื่อยซ้อมแล้วทำไมโค้ชยังให้วิ่งอีกทำไมวันนี้ต้องมา test เมื่อวานต้องมา test อยากให้รู้ว่ากูคุยกับสปอนเซอร์ตั้งแต่เช้า คุยเช้าเสร็จตอนเย็นกูมาคุยกับสตาฟโค้ชต่อคุยเสร็จกูไปคุยกับสปอนเซอร์ต่ออีก แต่ถ้าเราไม่ทำงานหนักถ้าเราไม่เต็มที่ สุดท้ายแล้วพอมันไม่เกิดผลเราจะมาเสียดายครับเราจะมาเสียดายเวลาที่เรามาอยู่ร่วมกันในในวันนี้ดังนั้นผมฝากกองเชียร์ทุกๆคนช่วยกันกระตุ้น กระตุ้นนักเตะกระตุ้นผม กระตุ้นเพื่อนๆคนขอนแก่นทุกๆคนให้มาเชียร์ทีมนี้เถอะ ตื่นขึ้นมา ตื่นขึ้นมามันไม่สามารถดีได้ด้วยใครคนใดคนหนึ่งแต่มันต้องดีได้ด้วยทุกคน ทุกคนต้องร่วมมือกันต้องช่วยกันเองเพราะที่นี่คือบ้าน เพราะที่นี่คือบ้านของเรา ถ้าเราทำที่นี่ให้มันดีได้ มันจะมันจะโตครับ มันจะไปได้อีก การทำฟุตบอลแบบนี้ที่เราเคยฝันไว้ ผมเห็นพี่ๆชาวต่างชาติ เขาต้องเคยดูบอลต่างประเทศ ทุกคนต้องมีทีมที่เรารักอยู่ไม่ว่าอังกฤษสเปน อิตาลี เรามีโอกาสที่จะทำแบบนั้นได้ ที่จะทำฟุตบอลที่มันยั่งยืนแล้วก็พัฒนาจริงๆ เรามีระบบเยาวชนที่แข็งแรง ผมดีใจมากๆ เป็นส่วนหนึ่งสำคัญเลยที่ผมเลือกขอนแก่น เอฟ ซี เพราะผมรู้ว่าอันเนี้ยมันเป็นโอกาสที่จะให้เด็กอีสานของเราได้ปล่อยของ ให้เราได้โชว์ แล้วเราต้องเลือกต่างชาติไม่ว่าจะเป็นปีแลส โจนาธาน ไคโอ ทั้งสามคนต้องช่วยสร้างความเปลี่ยนแปลง รวมถึงเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเด็กไทยเด็กอีสานของเรา ในการเรียนรู้แม้กระทั่งตัวจักรพันธ์เอง เออหรือแม้กระทั่งคิง ตอง พวกตัวใหญ่ๆที่อยู่กันมาก่อน ปีนี้ผมจำเป็นที่ต้องการทุกๆคน ดังนั้นถ้าบางทีผมอาจจะจริงจังหน่อยหรืออะไรนี้ผมต้อง ขอโทษ ขอโทษด้วยนะครับ แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลนั่นคือ คำตอบที่ผมอยากจะบอกครับ ส่วนเรื่องเรื่องของเป้าหมาย อย่างที่ผมบอก ผมไม่เคยอยากจะเป็นรองเลยครับ ไม่เคยมีแมตช์ไหนที่แข่งแล้วไม่คิดจะชนะ ไม่เคยคิดว่าจะอยู่ไปวันๆภายในลีกสามนี่ ขอเอาเงินสปอนเซอร์ เงินค่าเสื้อคุยกับบอดี้โกฟเอาเงินด็อกเตอร์มา ไร้สาระ เป้าหมายของเราคืออย่างเดียวคือเราต้องขึ้นทีสองแต่ถ้าทำไม่ได้ ถ้าปลุกไม่ใช่แค่ขึ้นทีสองด้วย ถ้าปลุกแฟนบอลไม่ได้ แฟนบอลเข้ามาดูก็ไม่ได้ happy ไม่ได้สนุก ไม่ได้มีความสวยงาม ไม่มีความตื่นตาตื่นใจ ผมรับผิดชอบเองครับ